สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ถ้าอยากรวย เช็คด่วนเลย 7 สิ่งห้ามมีในบ้าน ทำให้อัปมงคล ผู้อยู่ไม่เจริญค่ะ คุณผู้ฟังคะ การจัดบ้านตามหลักฮวงจุ้ยนั้น เชื่อว่าจะส่งผลให้การทำงานรุ่งโรจน์ การเงินรุ่งเรือง เสริมสุขภาพ จึงมีหลายองค์ประกอบที่ต้องคำนึง อย่างการจัดวางของประดับตกแต่งภายในบ้าน จะวางอะไร วางทิศไหน ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้หลายคนสบายใจได้เช่นกันค่ะ แต่ก็มีความเชื่อที่ว่า สิ่งของบางอย่างไม่ควรเก็บไว้ในบ้าน เพราะจะทำให้สิ่งไม่ดีเข้ามา ชีวิตติดขัด มีปัญหา เงินทองรั่วไหล หรือเผชิญกับโชคร้ายอยู่ร่ำไป มาดูกันว่า สิ่งของแบบไหนที่ไม่ควรมีไว้ในบ้าน เพราะขัดต่อหลักฮวงจุ้ยของบ้าน นี่คือ 7 สิ่งห้ามมีในบ้าน ถ้าอยากรวยค่ะ สิ่งต้องห้ามที่ 1 นาฬิกาตาย หรือนาฬิกาที่หยุดเดิน เพราะนาฬิกาเป็นสัญลักษณ์ของการเดินหน้า สังเกตว่าคนส่วนใหญ่มักจะมอบนาฬิกาให้แก่กันในวันที่เปิดกิจการ โดยเฉพาะนาฬิกาทรงกลม เป็นตัวแทนของพลังแห่งธาตุทอง ที่ให้กำเนิดเงินนั่นเองค่ะ นาฬิกาที่แขวนในบ้านจึงต้องหมุนตลอดเวลา เพื่อความงอกงามของชีวิต หากหยุดเดิน นอกจากจะไม่เกิดประโยชน์ในแง่ของการใช้งานแล้ว ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าอาจนำมาซึ่งการสูญเสีย หรือทำให้การนัดเจรจา การทำธุรกิจคลาดเคลื่อนได้ จึงควรเปลี่ยนหรือนำไปซ่อมแซมให้เป็นปกตินะคะ สิ่งต้องห้ามที่ 2 ของเสียหายหรือของที่แตกหักค่ะ เพราะตามหลักฮวงจุ้ยนั้น เชื่อว่าเป็นที่มาของความโชคร้าย ไม่ว่าจะชิ้นนั้นแพงแค่ไหน หรือเป็นที่หวงแหนแค่ไหน ก็ต้องตัดใจทิ้งไป การเก็บของใช้ที่มีการชำรุดเสียหาย หรือนำกลับมาใช้งานอีก เท่ากับว่าเป็นการตอกย้ำและสะกดจิตใต้สำนึกของเราว่า ให้เปิดรับแต่เรื่องแย่ๆ เข้ามาในชีวิตและในบ้าน ในแง่มุมของวิทยาศาสตร์นั้น การเก็บข้าวของที่แตกพังเอาไว้ในบ้าน อาจเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุจากของมีคมบาดได้ค่ะ ของต้องห้ามที่ 3 คือของเก่าที่เก็บไว้โดยไม่ได้ใช้งาน หรือใช้งานไม่ได้แล้ว เพราะของเก่าแก่บางอย่างก็ควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้ แต่อย่าได้กลายเป็นกองขยะในบ้าน เพราะบ้านที่สะสมของเยอะแยะ มีสภาพรกรุงรัง จนแทบไม่เหลือพื้นที่ว่าง นอกจากจะเสียพื้นที่ใช้สอยแล้ว ยังเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคอีกด้วย ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่า บ้านที่สกปรกเต็มไปด้วยข้าวของมากมายที่เกลื่อนกลาด โดยเฉพาะของที่ใช้งานไม่ได้ จะแบกภาระไม่รู้ตัว และยังเป็นอุปสรรค ให้การเงินหมุนไม่สะดวก ไม่คล่องตัว มีเรื่องที่ทำให้ต้องยุ่งยากใจอยู่เสมอ อะไรที่ใช้งานไม่ได้ ก็ควรเก็บทิ้ง อะไรที่ใช้งานได้ แต่ไม่ได้ใช้งานแล้ว ก็สามารถนำไปบริจาคเพื่อส่งต่อ หรือเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะคะ สิ่งของต้องห้ามที่ 4 คือ ต้นไม้ที่มีหนามแหลม เพราะหลายคนปลูกต้นไม้ไว้ในบ้าน เพื่อให้รู้สึกผ่อนคลาย ช่วยเยียวยาจิตใจ แต่ก็มีต้นไม้บางประเภทที่เป็นข้อยกเว้น อย่างต้นไม้ที่มีหนามแหลม เพราะเชื่อว่าหนามแหลมอาจจะทิ่มแทงให้ไม่มีความสุข แต่ก็ไม่ได้ห้ามปลูก เพียงแต่แนะนำว่าไม้ประดับที่มีหนามควรปลูกไว้นอกบ้านจะดีกว่านะคะ อย่างพวกไม้สายพันธุ์แคคตัส ส่วนใหญ่จะชอบแดด ควรปลูกไว้ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมจะดีกว่า อีกนัยหนึ่ง พันไม้ที่มีหนามแหลมอาจทำอันตรายกับคนในบ้านได้ โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็กๆนั่นเองค่ะ สิ่งต้องห้ามที่ 5 อาวุธจริง หรืออาวุธจำลอง เพราะการเก็บอาวุธทุกชนิดไว้ในบ้าน ควรเก็บให้มิดชิดในพื้นที่ส่วนตัวและพ้นมือเด็ก หากนำอาวุธออกมาโชว์ อาจเกิดอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ อย่างบ้านที่มีเด็ก แม้เราคิดว่าอยู่ไกลเกินเอื้อมแล้ว หากเด็กเห็นว่าสิ่งนั้นน่าสนใจ ก็สามารถปีนขึ้นไปหยิบได้นะคะ สิ่งต้องห้ามที่ 6 คือ ซากต้นไม้ หรือซากสัตว์ที่ถูกสตาฟไว้ค่ะ เพราะตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว เชื่อว่าต้นไม้ช่วยปรับพลังงานชีวิตให้สมดุล แต่ต้นไม้ตาย หรือดอกไม้ที่มีความแห้งเฉา เชื่อว่าจะเปิดทางให้สิ่งไม่ดีและความโชคร้ายเข้ามาในชีวิต ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์จะส่งผลให้คนในบ้านเสี่ยงต่อการเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ จากเชื้อราได้ แต่ถ้าเป็นซากไม้ที่ถูกดัดแปลงเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ไม่เป็นอะไร ส่วนซากสัตว์ที่ถูกสตาฟไว้ นอกจากดูน่ากลัวชวนขนลุกแล้ว ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเชื่อว่าจะทำให้พลังงานความโชคดีของบ้านนั้นหายไปค่ะ สิ่งของต้องห้ามที่ 7 ของตกแต่งบ้านรูปสัตว์ เพราะของตกแต่งบ้านรูปสัตว์บางอย่างให้ความหมายที่ดี เสริมความเป็นสิริมงคล แต่บางอย่างให้ผลลัพธ์ตรงกันข้าม ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ รูปปั้น ก็ไม่ควรนำมาไว้ในบ้าน อย่างเช่น หนู เพราะเชื่อว่าจะนำโชคร้าย เพราะหนูเป็นสัตว์ที่คนขับไล่เสมอ การเอาหนูมาประดับตกแต่งบ้าน อาจทำให้คนในบ้านถูกเอารัดเอาเปรียบ อยู่ไม่เป็นสุขได้ค่ะ รูปงู สัญลักษณ์แห่งความอาฆาตพยาบาท หมกมุ่นอยู่กับอารมณ์โกรธ เกลียด เชื่อว่าจะทำให้คนในบ้านเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ ทางหลักฮวงจุ้ยเป็นของตกแต่งที่ไม่แนะนำอย่างแรงค่ะ ต่อไป รูปม้าลาย ลายทางขาวดำบนตัวม้าลาย เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงหยินหยาง เชื่อว่าจะกีดกันโชคลาภไม่ให้เข้าสู่บ้าน และคนในบ้านมักมีเรื่องแตกแยกกันอยู่เสมอ มีปัญหาเคืองใจกันอยู่บ่อยๆ อยู่ร่วมกันอย่างไม่เป็นสุขค่ะ ต่อไป รูปจระเข้ สัตว์ใหญ่ที่มีอันตราย นิสัยดุร้าย ในทางฮวงจุ้ย เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอับโชค ปิดกั้นความโชคดี เชื่อว่าเป็นการชักจูงสิ่งไม่ดีเข้ามา สร้างความเดือดร้อนที่ไม่มีวันจบสิ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ ศาสตร์ฮวงจุ้ยของบ้าน นอกจากจะเกี่ยวข้องกับหลักธรรมชาติแล้ว ยังเกี่ยวข้องกับความสบายใจของผู้อยู่อาศัย เช่นกันนะคะ เพราะเชื่อว่าจะนำสิ่งดีๆ และความสุขความเจริญมาให้ สิ่งของบางอย่างอาจทำให้เราฉุกคิดถึงความเหมาะสมและความปลอดภัยในบ้านได้พร้อมๆกัน สิ่งของใดที่อยู่ในสภาพที่ใช้งานไม่ได้แล้ว ก็ควรเก็บทิ้งไป และควรจัดเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบ ทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยอยู่เสมอ เพราะบ้านที่อยู่อาศัยอยู่แล้วรู้สึกสบายใจ สะอาด และมีความปลอดภัย คือบ้านที่ถูกใจ ถูกโฉลกนั่นเองนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญแชนแนลได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ